สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับเรื่องซากดึกดำบรรพ์ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย
เคยสงสัยกันไหมคะว่าซากดึกดำบรรพ์คืออะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ซากดึกดำบรรพ์คือซากพืช ซากสัตว์ หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในยุคโบราณ ที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยา แล้วถูกเก็บรักษาไว้ในหินหรือชั้นหิน หรือเกิดจากการทับถมหรือการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต แล้วผ่านกระบวนการแปรสภาพทางธรรมชาติต่างๆ จนทำให้กลายเป็นโครงร่างของซาก หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิต ประเภทของซากดึกดำบรรพ์ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ 1 คือซากดึกดำบรรพ์สัตว์ จะเกิดจากสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ซากดึกดำบรรพ์พืชนะคะ จากภาพก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของใบไม้ หรืออาจจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของไม้กลายเป็นหิน ซากดึกดำบรรพ์ร่องรอยเกิดจากการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต ตัวอย่างเช่น รอยเท้าไดโนเสาร์ แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์ เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์นะคะ ก็คือองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต เมื่อสิ่งมีชีวิตตายลง โครงร่างที่เป็นของแข็งจะใช้เวลาในการย่อยสลายนาน หากขณะที่ตายมีตะกอนมาปิดทับซากอย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้กลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้ง่าย เช่น กระดูก ฟัน หรือกระดองค่ะ อุณหภูมิ หากบริเวณนั้นมีอุณหภูมิเย็นจัด หรือแห้งแล้งจัด จนเชื้อจุลินทรีย์ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ซากของสิ่งมีชีวิตก็จะรอดพ้นจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ระยะเวลาการทับถมก็มีผลต่อการเกิดซากดึกดำบรรพ์ เพราะเมื่อตะกอนทับถมลงบนซากสิ่งมีชีวิต จะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนทำให้เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ ไม่สามารถย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตได้ และซากดึกดำบรรพ์มีประโยชน์อย่างไร เรามาหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ เราใช้ซากดึกดำบรรพ์เป็นข้อมูลในการสันนิษฐานเกี่ยวกับถิ่นกำเนิด และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต นอกจากนั้นยังใช้ระบุอายุของหินในบริเวณที่พบซากดึกดำบรรพ์ และซากดึกดำบรรพ์ยังเป็นตัวช่วยในการคาดคะเนว่าบริเวณนั้นอาจจะเป็นแหล่งแร่ ถ่านหิน หรือน้ำมัน และยังเป็นหลักฐานหนึ่งที่ช่วยบอกถึงสภาพแวดล้อม สภาพภูมิอากาศในอดีต ขณะเกิดสิ่งมีชีวิตนั้น ประเทศไทยของเราก็มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์นะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จังหวัดลำปาง ซากดึกดำบรรพ์หอยขม จังหวัดเลย รอยเท้าไดโนเสาร์ จังหวัดตาก ซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหิน ขอนแก่นและกาฬสินธุ์ ซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ เราไปต่อที่จังหวัดกระบี่ค่ะ สุสานหอยแหลมโพ และจังหวัดสตูลจะค้นพบฟันกรามของช้างสเตโตโกดอน ดังนั้นซากดึกดำบรรพ์ก็คือซากพืชซากสัตว์ หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในยุคโบราณ ที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการธรณีวิทยา และถูกเก็บรักษาไว้ในหินหรือชั้นหิน
โอเคค่ะ นักเรียนพอเข้าใจแล้วว่าซากดึกดำบรรพ์คืออะไร ดังนั้นเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลย วันนี้คุณครูจะพามาทำซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลกันค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือทำแบบจำลองฟอสซิลกันนะคะ คุณครูมีคำถามอยากถามนักเรียนหนึ่งข้อค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลคืออะไร ถ้ายังไม่ทราบนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบในคลิปนี้กันเลยนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลย อุปกรณ์ที่ทำการทดลอง 1. ปูนพลาสเตอร์ 2. ขวดน้ำ 3. ดินน้ำมัน 4. ไม้บรรทัดเหล็ก 5. สีน้ำ 6. พู่กันหรือตะเกียบ 7. น้ำเปล่า 8. ของเล่นไดโนเสาร์ อันดับแรกคุณครูจะปั้นดินน้ำมันให้เป็นแผ่นๆ มีความหนาประมาณ1เซนติเมตร แล้วก็มีความใหญ่เท่าประมาณฝ่ามือค่ะ หลังจากนั้นคุณครูจะเอาของเล่นไดโนเสาร์มาปั้มลงไป แล้วกดทับลงไปเลยค่ะ พอเราได้แม่พิมพ์แบบนี้แล้วนะคะ คุณครูก็จะวางทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อไปเตรียมปูนพลาสเตอร์กันค่ะ การทำปูนพลาสเตอร์คุณครูจะเตือนไว้ก่อนนะคะ ปูนพลาสเตอร์มีคุณสมบัติที่แห้งไวมากค่ะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้นักเรียนต้องรีบทำและรีบเทกันนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนการเตรียมปูนปลาสเตอร์กันนะคะ คุณครูจะใช้ปูนปลาสเตอร์ครึ่งขวดแล้วน้ำประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีขวดน้ำ2ขวด อีกขวดหนึ่งคุณครูก็จะตัดมาเป็นครึ่งหนึ่งกันนะคะ เพื่อเอาส่วนหัวมาไว้เทส่วนผสมลงไปให้ง่ายขึ้น แล้วก็จะมีพู่กัน ถ้าไม่มีพู่กันก็เอาตะเกียบก็ได้นะคะ หลังจากนั้นคุณครูจะเอาขวดน้ำเปล่า และขวดน้ำเปล่าอีกอันนึงที่ครูตัดส่วนหัวมาประกบกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วจากนั้นคุณครูก็เอาปูนพลาสเตอร์ที่อยู่ในแก้วมาเทลงในขวด นักเรียนค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆเขย่า บางทีปูนติดแก้ว ค่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทออกไปนะคะ หลังจากที่เราเทปูนพลาสเตอร์หมดแล้วนะคะให้เราใช้ปลายพู่กันหรือปลายตะเกียบก็ได้นะคะ ในการที่คนปูนพลาสเตอร์ลงไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราเอาน้ำมาเทลงไป ปิดฝา แล้วก็รีบเขย่าเขย่าเลยนะคะ พอเราเขย่าเสร็จแล้วให้รีบนำแม่พิมพ์มาเทปูนพลาสเตอร์ที่เราผสมเมื่อกี้นะคะ มาเทลงแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องรีบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในขณะที่เราผสมปูนพลาสเตอร์กับน้ำปูนพลาสเตอร์ของเราจะเกิดการแข็งตัวได้อย่างรวดเร็ว ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ให้เราพักทิ้งไว้ 20-30 นาทีนะคะ แต่ว่าถ้านักเรียนลองไปแตะๆดูรู้สึกอุ่นๆ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มันเป็นปฏิกิริยาเคมีเล็กน้อยค่ะ นั่นก็คือสารกำลังคายความร้อนนั่นเองค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป 20-30 นาทีแล้วนะคะ คุณครูก็จะนำมาทำการแกะแม่พิมพ์กันเลยค่ะ แกะขอบก่อนนะคะ แล้วคว่ำดินน้ำมัน แกะออกเลยค่ะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะเอาไม้บรรทัดเหล็กเอามาขูดๆข้างๆ เพื่อให้มีความเรียบเนียนมากขึ้น หลังจากนั้นคุณครูก็จะเอาปลายของไม้บรรทัดเหล็กนั้นแกะๆลงไปตรงฟอสซิล เพื่อให้ฟอสซิลของเราเนี่ยดูสมจริงมากขึ้น แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นจะเพิ่มเติมในการขูดให้มันเป็นชั้นของก้อนหิน ให้เกิดที่บนพื้นของฟอสซิลที่เราทำนะคะ เพื่อให้สมจริงมากขึ้นประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฟอสซิลที่สมจริงแล้ว เราก็มาลงสีตามใจชอบได้เลยค่ะ โอเคค่ะ และแล้วเราก็ได้แบบจำลองฟอสซิลกันแล้วนะคะ สวยไหมคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนพอจะเห็นภาพไหมคะ อันนี้จะเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนะคะสัตว์เหล่านี้นะคะ เมื่อเขาตายไปหากร่างของเขายังสมบูรณ์อยู่ หินและดินนะคะ ก็จะทับถมซากของเขาเอาไว้ แล้วเมื่อเราไปขุดเจอนะคะ ก็พบความสมบูรณ์อยู่ แต่ในบางชนิดนะคะ ในสัตว์บางตัวร่องรอยของเขาอาจจะไม่ชัดเจน เหมือนกับที่เราพิมพ์ภาพลงไปนะคะ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีความเนิ่นนานมาหลายร้อยปี เช่นไดโนเสาร์นะคะ แต่ว่าหากมีการเก็บรักษาอย่างดีในชั้นหิน เราก็จะสามารถพบโครงสร้างของเขาได้สมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน หวังว่านักเรียนคงจะมีความสุข และก็สนุกไปกับร่องรอยของสิ่งมีชีวิต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย